ทดสอบเปิดใช้งานนะครับ Inverter off grid หนึ่งหมื่น วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ของค่ายบ๊อบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น UPS ก็ได้นะครับ เป็น off grid ก็ได้หรือเป็น off grid ธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็น HYBRID ก็ได้นะครับ เปิดใช้งานนะครับ ตัวหนังสือยังไม่ได้แก้นะครับ ต่อไปจะแก้เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ หรือภาษาไทยเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมต่อ เอ ซี ร่วมนะครับ ก็คือต่อ เอ ซี เข้าไป สถานะไฟนะครับ สีแดงด้านล่างนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มก็คือไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้า สีเขียวจะเป็นใช้แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดใครต่อไฟฟ้าร่วมเข้าไปนะครับ แนะนำให้เปิดเป็น ดี ซี นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ต่อแบตไม่ได้ต่อไฟฟ้านะครับ แนะนำให้ต่อให้เลือกเป็น เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบสอง เฟสนะครับ หม้อแปลงก็เป็นหม้อแปลงไทยเหมือนเดิมนะครับ โช้คหกแกนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ หม้อแปลง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นฝา ฝาประกบนะครับ กันจิ้งจกนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำนะครับ รุ่น สามสิบสอง เฟสนะครับ โหลดต่อเนื่องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดพัน วัตต์นะครับ โหลดต่อเนื่องก็แล้วโหลดกระชากก็ประมาณเท่าตัวนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าที่ ถ้าเราจะตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ ก็เลือกที่รูปแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็จะตั้งพวก alarm พวก protect นะครับ หรือโวลต์นะครับ โวลต์สูง อันนี้โวลต์ต่ำนะครับ ถ้าเราจะตั้งก็คือกดเซตเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกตั้งได้เลยนะครับ อ่า แล้วจะตั้งอะไรดีก็คือตั้งชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือโวลต์ที่มันรับได้นะครับ เราตั้งไว้ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราจะตั้งชาร์จ ชาร์จเลือกได้สูงสุดประมาณ สามสิบ แอมป์นะครับ เลือกโวลต์ได้ เลือกชาร์จได้นะครับ อันนี้ชาร์จจาก เอ ซี นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้รับแผงนะครับ ก็คือไม่ได้ต่อแผงนะครับ ใช้เป็น off grid หรือว่าเป็น HYBRID ก็ได้นะครับ เอกลักษณ์ของบ๊อบโซลาร์เซลล์นะครับ เอกลักษณ์ของบ๊อบโซลาร์เซลล์หม้อแปลงจะ สลับสีกันนะครับ ก็จะใช้หม้อแปลงสองสีก็คือแล้วแต่ผมจะทำนะครับ ดูรูปร่างหน้าตามัน พอไปได้ก็เลยเอาแบบนี้นะครับ สีเขียวบอร์ดนะครับ จะตัดกับสีเหลืองแล้วก็สีแดงของ ของหม้อแปลงนะครับ สายไฟก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ โช้ค เราก็จะใช้สีที่ใกล้เคียงกันกับ ไอ้หม้อแปลงนะครับ ก็คือหม้อแปลงสีแดง โช้คก็สีแดงนะครับ พัดลมให้ไปสองตัวนะครับ พัดลมจะทำงานเฉพาะตอนมีโหลดเยอะๆ หรือว่ามีอุณหภูมิขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ไม่มีโหลดไม่มีอุณหภูมิ ก็นิ่งๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นโหมด มันมีให้เลือกสองโหมดนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ไฟฟ้านะครับ แนะนำให้เลือกโหมด เอ ซี เอ ซี นะครับ ทำไมถึงต้องเลือกเป็นโหมด เอ ซี นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นโหมด ดี ซี นะครับ โหมด Ups ไอ้ฟังก์ชัน Ups เขาจะทำงานนะครับ ก็คือ Inverter จะ on หลังจาก Inverter ตัดเข้าไฟฟ้านะครับ Inverter จะ on กลับมาคืนก็คือ สี่สิบหก โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นโหมด เอ ซี นะครับ เลือกเป็นโหมด เอ ซี Inverter จะ on ตามที่เราตั้งค่า ตั้ง <laughs> ตามที่เราตั้งค่าหน้าหน้าไหนวะ Inverter จะ on นะครับ ตามที่เราตั้งค่าที่แบตเตอรี่นะครับ เนี่ย เราจะให้มันกลับมาคืนกี่โวลต์นะครับ มันก็จะกลับมาคืนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับ เพราะว่าผมยังทำคลิปไม่หมดเลยนะครับ ไม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับ อันนี้ผม ตั้งใช้แบตเตอรี่นะครับ โดยที่ผมมีไฟฟ้าร่วมนะครับ ก็ Inverter ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยนะครับ ใครเอาไปแล้วสงสัยวิธีใช้นะครับ หรือ สนใจนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นที่มี เอ็ม พี พี ที ในตัว แล้วก็ไม่มี เอ็ม พี พี ที ในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ